สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะครับ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนะครับ โอเคมาเริ่มกันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้มีอะไรน่าสนใจ เรื่องแรกนะครับมีข่าวกอสซิป เล่นกันออกมานะครับจากบิลเลอร์แล้วก็ อีกหลายสื่อในอังกฤษเลยนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับจาดอนซานโชนะ นะครับมีออกมาอย่างไรนะครับซึ่งเป็นข่าวแบบว่าแมนยูอาจจะลดให้ความสนใจจาดอนซานโชก็ได้นะครับเห็นมิลเลอร์เล่นกันออกมานะก็คือแหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้รับข่าว จากวงในนะครับเกี่ยวกับสโมสรแมนยูที่ระบุว่าตอนนี้นะครับแมนยูเริ่มที่จะพิจารณาการคว้าตัวจาดอนซานโชใหม่อีกครั้ง ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับหรือว่า หลังจากจบซีซั่นเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยฟอร์มของจาดอนซานโชเนี่ยมันตกลงไปนะครับถ้าเทียบกับซีซั่นนี้กับซีซั่นก่อนเนี่ยอย่างชัดเจนแล้วก็ผลงานทีมโดยรวมของดอร์ทมุนด์เนี่ยก็รั้งอยู่อันดับที่หกนะครับของตารางของบุนเดสลีกาด้วยแล้วก็ฟอร์มของซานโชก็ฮวบตามไปด้วย อาจจะไม่ได้ฮวบลงเยอะสักเท่าไหร่ครับแต่ว่ามันก็ถือว่าตกลงอ่ะนะครับทำให้ทางโอเล่ทำให้แมนยูเนี่ยต้องมาพิจารณาใหม่นะครับแล้วก็ตอนนี้เหมือนกับ กำลังเริ่มคิดนะครับว่าอาจจะลดให้ความสนใจไปก่อน นะครับไม่ได้แบบว่าตัด list รายชื่อนะก็คือลดให้ความสนใจเฉยๆนะครับถอยหลังมา สักหนึ่งก้าวนะครับนอกจากนี้ว่ากันว่าแมนยูอาจจะ list รายชื่อของเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์อีกรอบหนึ่งแล้วด้วยในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับแต่ว่าโอ้โหราคา สองคนนี้รวมกันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ซานโชก็ร้อยกว่าล้านแล้วนะฮะเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ก็หนักอีกนะครับคือเอาเป็นว่ามันเป็นดีลที่ที่ยากทั้งสองดีลเลยนะครับเพราะว่าซานโชเนี่ย ซัมเมอร์นะครับก็คือหลังจากจบซีซั่นเนี่ยหลายๆทีมให้ความสนใจเยอะแน่นอน รวมทั้งฮาแลนด์ด้วยนะครับ ตัวเต็งก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับทั่วยุโรปอ่ะบิ๊กทีมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นต้องสู้กันหน่อยนะครับถ้าไปแย่งตัวกันในช่วงซัมเมอร์นะครับ โอเคนี่คือประเด็นเรื่องแรกนะครับที่เอามาบอกกันก็คือแมนยูอาจจะลดให้ความสนใจจาดอนซานโชก็ได้นะครับ ส่วนประเด็นต่อมาครับมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมนะครับก็ The Atlantic ครับสื่อดังของอังกฤษเนี่ยได้มีการเคาะนะครับในเรื่องของ สี่ ผู้เล่นนะครับของ Manchester United ที่ จ่อที่จะโดนปล่อยแน่นอนนะครับในช่วงมกราคมนี้ฮะ มีโอกาสย้ายสูงแล้วกันนะครับในช่วงมกราคมครับคนแรกเนี่ยเขาก็ตีมาก็คือซิโอโรเมโร ผู้รักษาประตูมือสามของเรานะครับก็ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าเดคามือหนึ่งดีโน่มือสองนะครับโรเมโรก็ไม่มีที่ยืนละนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็แทบจะไม่ค่อยได้รับโอกาสเลยแค่ซ้อมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นหน้าเลยถูกไหมครับ อาจจะโดนแยกซ้อมเดี่ยวสักบ่อยครั้งด้วย นะครับซึ่งตอนนี้ ก็น่าจะชัดเจนในช่วงมกราคมครับ น่าจะได้ย้ายกันไปนะครับซึ่งข่าวล่าสุดก็มีข่าวกับลีดกับไบรตันนะครับ แล้วก็อีกประมาณ สองถึงสาม ทีมในอังกฤษ นะครับแล้วก็มีทีมจากอเมริกาด้วยนะครับที่ให้ความสนใจนะนะครับก็มีโอกาสย้ายสูงในราคาไม่น่าจะเกินห้าล้านปอนด์นะครับประมาณนั้นนะฮะราคาแบบไม่สูงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสัญญาใกล้ที่จะหมดด้วยนะครับก็ติดตามกันดูจริงๆโรเมโรเนี่ยข่าวย้ายทีมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีทีมไหนยื่นเข้ามาแบบเป็นจริงเป็นจัง รายที่สองเนี่ยนะครับเป็นเจสซี่ลินการ์ดนะครับที่ดิแอตแลนติกเคาะกันออกมานะครับลินการ์ดเนี่ยเพิ่งโดนใช้ออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกนะครับ แบบระยะสั้นหนึ่งปีนะฮะแมนยูใช้แล้วนะครับ ก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ ปีถัดไปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการยืดสัญญาไปก็จริงแต่ว่าแมนยูก็พร้อมที่จะปล่อยตัวนะครับในช่วงมกราคมอยู่ดีอาจจะเป็นการยืมตัวไปก่อน แล้วก็จบซีซั่นอาจจะเป็นการปล่อยแบบถาวรคือเหตุผลสำคัญที่ยืดสัญญาออกไปแบบระยะสั้นเนี่ยเพื่อเป็นการ โก่งราคาได้นะครับถ้าเกิดไม่ยืดสัญญาเนี่ยจะปล่อยลินการ์ดแบบฟรีๆเลยนะไม่ได้ค่าตัวด้วย นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันน่าจะได้สัก สิบถึงยี่สิบ ล้านปอนด์ก็ว่ากันไปนะครับเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็เอาไปเพิ่มเติมจุดเล็กจุดน้อยกันได้ เรื่องของการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามานะครับ สามครับก็คือมาร์กอสโรโฮรายนี้ก็ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับจริงๆชัดเจนตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วนะครับสำหรับโรโฮเนาะแล้วก็ซัมเมอร์ก็ไม่ได้ย้ายเพราะว่าไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาแถมทั้งนักเตะก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บด้วย ซึ่งมกราคมนี้นะครับก็ไม่น่าจะรอดนะครับเพราะว่านักเตะก็ เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางนะครับกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับส่วนใหญ่ ที่หายไปเนี่ยไปเล่นกับชุดไม่เกินยี่สิบสามปีเพื่อเรียกสภาพร่างกายเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ก็น่าจะย้ายนะซึ่งมีประมาณทีมสองทีมที่ให้ความสนใจก็คือเชฟฟิลด์กับนิวคาสเซิลที่มีข่าวตอนนี้นะครับก็ไม่น่าจะรอดเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็รายสุดท้ายครับเป็นฟิลโจนนะครับที่ดิแอตแลนติกเคาะกันออกมานะครับก็น่าจะไปเช่นเดียวกันครับเพราะว่าชัดเจนอยู่ว่าไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของทางโซชาเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดมีข่าวเชื่อมโยงกับเวสต์บอมกับเบอร์ลี่แล้วก็ดาร์บี้เคาน์ตี้ด้วย นะฮะก็น่าจะไปเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือสี่รายที่ดิแอตแลนติกเคาะกันออกมานะครับเป็นนักเตะที่ น่าจะ จ่อย้ายทีมในช่วงมกราคมนี้นะครับโอเคนะครับก็แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนเรื่องราวต่อมาครับมีการเล่นข่าวออกมาจากนักข่าวชื่อดังอย่างยานอาเก้ฟยอทอฟนะฮะคนนี้ก็ได้มีการการันตีหลายๆดีลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่เท่าพวกโรมาโน่แต่ว่าเขาเล่นข่าวออกมาจากที่ผมเคยติดตามในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ก็ค่อนข้างแม่นเหมือนกันนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางพยอทอฟเนี่ยบอกว่าโซชาเนี่ยยังต้องการตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับในขณะที่โซชามองว่านักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่น่าตื่นเต้นน่าตื่นตาตื่นใจนะครับเป็นนักเตะที่ดีคนหนึ่งของโลกฟุตบอลนะครับแล้วก็โอเล่เนี่ยเคยร่วมงานกับ ฮาแลนด์มาแล้วสมัยที่ทั้งคู่อยู่กับสโมสรโมนะครับเพราะฉะนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเพราะฉะนั้น ดีลเนี้ยแมนยูยังไม่ตัดนะครับเหมือนกับข่าวมันเงียบไปก็จริงแต่ว่าโซชายังต้องการเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ถ้ามันมีโอกาส นะครับในช่วงซัมเมอร์อะไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับ ในส่วนของ มิดฟิลด์โตรุกนะครับเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งนะฮะข่าวนี้จริงๆมีข่าวมาได้สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ละนะครับจะเห็นได้ว่าข่าวก่อนหน้านั้นครับมันมีข่าว gossip กันออกมาว่าแมนยูกับบาร์ซ่ากำลังมีการเบียดแย่งตัวยูซุฟดีเมียนะครับเป็นดาวรุ่งของราปิดเวียนานะครับทีมจาก ออสเตรียนะครับนะน่าจะเป็นทีมจากออสเตรียนะถ้าข้อมูลผมไม่แม่นอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นดาวรุ่งรายนี้อย่างที่เราได้เห็นภาพแล้วกันนะครับซึ่ง ล่าสุดมีรายงานนะครับ เขาบอกว่าแมนยูเนี่ยมีการเจรจาขั้นสูงเพื่อคว้าตัวยูซุฟดาเมียแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยซึ่งคาดว่าราคาค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณสิบล้านยูโรเท่านั้นนะครับก็น่าจะเป็นการปาดหน้าบาร์ซ่าด้วยนะครับนี่คือการรายงานกันออกมานะครับเป็นข่าวข้อสิบอยู่นะครับ ส่วนเรื่องราวของปอลป็อกบากันหน่อยนะครับรายงานล่าสุดเนี่ยก็ตีกันไปตีกันมาครับ คือตอนนี้บางสื่อก็บอกว่าป็อกบาไม่น่าจะย้ายแหละ บางสื่ออย่างมิลเลอร์อย่างเดลี่เมลเนี่ยบอกว่าน่าจะย้ายนะครับแต่ว่าเดลี่เมลเนี่ยได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่าป็อกบาเนี่ยเตรียมที่จะพูดคุยกับโซชาแบบเป็นจริงเป็นจังในช่วงเดือนนี้ครับแล้วก็หาทางออกให้ได้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรซึ่งดูแล้วเขา เหมือนกับต้องการย้ายออกจากทีมนั่นแหละนะครับซึ่งอาจจะไปลีกอิตาลีเหมือนเดิม ไปอยู่กับทางยูเวนตุสเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีเรอัล มาดริดยังมีเปแอสเชก็ให้ความสนใจด้วยแต่ในรายของยูเวนตุสเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ต้องจ่ายเงินจำนวนเงินเต็มนะครับเขาอาจจะเอาดิบาล่านะครับหรือว่านักเตะที่ เขาพร้อมจะให้อ่ะอย่างเบอร์ดาเดสกี้อย่างเงี้ยนะฮะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอก็ได้แต่ดูเหมือนว่าแมนยูก็แข็งอ่ะแมนยูไม่ยอมนะครับแมนยูบอกว่าถ้าเกิด อยากได้ป็อกบาจริงๆอ่ะคุณเอาเงินสดเท่านั้นนะครับคุณต้องยื่นมาเงินสดเท่านั้นผมถึงจะเอานะครับเพราะว่าดิบาร่าเคยติดต่อไปแล้วนี่ก็นักเตะไม่ได้สนใจเบอร์ดาเดสกี้มันก็เป็นนักเตะที่โอเคแหละถือว่าดีในระดับหนึ่งแต่ว่าเป็นนักเตะที่แมนยูไม่ได้สนใจไงนะครับเพราะฉะนั้นขอเงินสดเพียวๆดีกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาไปซื้อนักเตะที่ผมต้องการเองนะครับในราคาที่เราต้องการขายก็ประมาณเก้าสิบล้านปอนด์อัพใช่ไหมครับก็นี่คือรายงานกันออกมาจาก Daily Mail นะครับเกี่ยวกับอนาคตของปอล ป็อกบาข่าวก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องราวสุดท้ายครับเป็นเรื่องราวของฟากุนโด เปเยสตรีครับล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่าเริ่มที่จะปรับตัวเข้ากับทีมได้แบบเรื่อยๆแล้วด้วยครับแบบดีขึ้นแบบเรื่อยๆนะซึ่งเจ้าตัวเนี่ย ได้มีการให้สัมภาษณ์ครับว่าเบื้องหลังเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากนะที่ได้ย้ายมาอยู่กับแมนยูแล้วก็ร่วมซ้อมกับนักเตะอย่างแรดฟอร์ด ป็อกบา ฮวนมาต้าแล้วก็รุ่นพี่ร่วมชาติอย่างเอเดนสันคาวานี่นะครับซึ่งเบื้องหลังเนี่ย เขาเนี่ยได้มีการเข้าพูดคุยกับเอเดสันคาวานี่โดยตลอดนะครับมีการสนทนากันโดยตลอดนั่นแหละซึ่งคาวานี่ก็เป็นคนดีมากครับเป็นคนคอยแนะนำสิ่งดีๆให้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฟากุโดต้องการแล้วก็คอยช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำสำคัญสำคัญเรื่องเกี่ยวกับในสนามต่างๆนะครับภาพรวมฟากุโดบอกว่าตอนนี้เขาแฮปปี้เป็นอย่างมากนะครับทั้งเรื่องของภายในสนามแล้วก็นอกสนามนะครับก็ อย่างที่พูดกันไปครับรอนะครับรอเท่านั้นครับเพราะว่าตอนนี้โซชากำลังมองอยู่ว่าโอกาสจะได้รับตอนไหนนะครับมันก็ต้องปรับตัวครับ พอปรับตัวได้เดี๋ยวก็ได้เห็นเองนะครับ คือตามการคาดการณ์เนี่ยน่าจะหลังจาก ในช่วงมกราคมนี้แหละไม่ก็ในช่วงมกราคมนี้เลยนะครับเป็นต้นไปนะฮะเพราะว่า ใช้เวลาปรับตัวมาครึ่งซีซั่นแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับหยิบยกมาพูดถึงกันสำหรับแฟนพีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ